ช่องพี่มะนาวอีกแล้วนะ เราต่อ EP 2แล้วนะ ก็คือ EP กินนะคะกินในนี้ได้เวลากินแล้วชุดเดิมเลยมาโคตรไว แกะ
Oh my god
เราจะหาชิ้นดีๆนะคะ เป็นเราเนี่ยเราเลือกกินนะคะ โอ้ยเดี๋ยวเชยออมแมคโครไปคุยขยะกินทำไม ก็ตกใจแมคโครเฮ้ยแมคโครไปเคี้ยวขยะกินทำไม มอนเอชลีเย่เย่ ข้าวเหนียวแล้วก็ใจแล้วก็หนังอ่ะ เสียงหาเสียงออกแต่เช้าเลย เสียงหาเสียง
บ้าแล้ว
แป๊บนึง
น้ำนั่งนี่ก่อนก็ได้นะ
ใครสู้หรือว่าประหลาดมาเลย
อะไร
เทพอะเทพอะ
มันมาตั้งเนี่ย
เออตรงแดดมันร้อนเทพไหม
โอ้ยมันได้อยู่มันแดดแป๊บเดียว
แม่เข้ากันเลยอ่ะ
ฮะ
เสื้อขาวเกงดำไม่เข้ากันเลยต้องเสื้อดำสมมติแม่จะใส่กางเกงดำใช่ป่ะแม่จะใส่เสื้อดำไปเลย
พ่อ ถ่ายรูปไปหน่อย
สีขาวมันเหมือนนางฟ้าข้างล่างมันเหมือน
อุ้ยน่ารักเหมือนนางฟ้าว่าถ่ายรูปไปหน่อย
แบบ ข้างบนอ่ะมันเหมือนนางฟ้าแต่ข้างล่างมันเหมือนนางลาวแบบใจดำอ่ะ
แมคโครมันอะไรของมันเนี่ยมันอยากเล่นนะแม่สงสารมัน
เฮ้ยแหมไม่ได้เอาเสื้อกั๊กมาถ่ายรูปกับเสื้อกั๊ก
เอ็กสวยเอ็กสวย
เสื้อกั๊กเดียวกับต่อ
เอ็กสวยเอ็กสวย เราเหมือนไม่พูดอะไรอ่ะเราเหมือนไม่สนใจใครเลย
อุ้ยทำไมอย่างนั้น
ก็ยังไม่ทันได้รับเลยอะหันหลังอยู่เลยอะ กันไปอย่างไรใช่ไหมไม่ทันได้รับเลย
เดี๋ยวอย่าไปคุย บอกว่าอย่าคุย
นะแม่ต้องไปทำภารกิจสำคัญก่อนนะลูก อันนี้ลูกอุ้ย
ภารกิจถ่ายรูป
มีลูกค่ะ ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
อ๋อไหนอะ
อุ้ย
เราจะถ่ายรูปค่ะ ไอ้กล้องสวยมากเลยค่ะอันนี้ไม่ได้ใช้แอปเลยใช่ไหมคะ no app ใช่ไหมคะ
กล้องถ่ายรูปสวยๆใช่ค่ะ No app
เห็นไหม
ทำไมเอานั้นดำจังอ่ะ ทำไมกล้องนั้นดำจัง กล้องหนูขาววอกเลยทำไมหนูดำอ่ะ หนูแก้มป่อง ร้านนี้โคตรอร่อย นั่นแหละ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ อยู่แล้วก็ที่หิว มานั่งรอ พ่ออ้น วันนี้เตี๋ยวได้กินยัง
กินอะไร
กินไก่เนี่ยเตี๋ยวมานั่งรอข้างหนูเนี่ย
กินแล้วลูกกินทุกตัวแล้ว
ท้องมาเอาเตี๋ยวออก
พี่มันอยู่ตรงนั้นก็ต้องอยู่กับพี่นาวดิ
เดี๋ยวมันรักพี่นาวมั้งพ่อ
เนี่ยมันไม่นั่งรอกันสองตัวเลยโหเลียขนาดเลียมือเลย
ไม่เอาไปล้างมือก่อน พี่นาวไปล้างมือ เพราะไอ้เตี๋ยวเลียมือ อยากกินนมอ่ะเพราะวันนี้ว่าจะไปซื้อนม
อยากกินนมว่าจะไปซื้อนมแหมพูดได้แล้วอยากกินนม
กินนมต้องไปซื้ออะไรพี่นาว
ต้องไปซื้อนม
อยากกินนมจะให้ไปซื้ออะไร
แล้วให้ใครไปซื้ออ่ะ
เดี๋ยวพอแล้วลูก นู่นไปอยู่เดี๋ยวไปแกล้งพี่นาว
<laughs>
แมคโครลูกนี้แมคโครไปเกาเกาเกาเดี๋ยวตาเชษมาตาเชษกระดูก
เอา เรียกตีอ่ะ สงสารหมา บาย